คือ limit มันจะมี3 step ที่คุยกัน
อ่า
step แรก ล้านแปด
อ๋อ
step 2คือ2 ล้าน step 3คือสูงสุดพอดีเมาโทรศัพท์ก็ไม่สนใจเรา
<laughs>
พี่เลยบอกว่า เมาไหนเองอยากขายเจ้ารักให้พี่ช่วยขายโอเคได้พี่แต่มีข้อแม้น
อ่า
ผมเลยบอกว่า ข้อแม้นอะไร ก็ตอนนั้นตี2 ล้าน2 ล้านก็ตีกันออกมาหุ้นละแสน
20 หุ้นเลยเหรอ
20 หุ้น
จริงเหรอ
ครับล้นเหลือ
ล้นเหลือเลย
ต้องใช้คำว่าล้นเหลือผมขายน้ำเชื้อกลางวันกับกลางคืนเนี่ยกว่าจะได้นอนตี 1ตี 2บางทีตี 4มี
วิ่งไปใช่ไหมหรือว่า
วิ่งเชื้อ เช้า200,000คืน200,000วันละ 3-4 แสน
3-40 หลายคนไม่รู้นะเหมือนผมไม่รู้จริงๆแล้วหุ้นมันสุกซอยก่อนที่จะรวบมา
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็น
วิชาญนายกวิชาญถามผมพี่เนมถ้าเขาให้5 ล้านขายไหม ผมบอกว่า
แต่ที่สร้างมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มไอ้คิงคองมาเนี่ยมีตัวนี้ใช่ไหมที่ได้เยอะ
ก็มีตัวที่ ผม ได้บ้านฟรีหลังหนึ่ง
ฮะคือมันขึ้นสูงสุดแล้วนะ5ปีเนี่ย
ครับใช่
ใครเป็นคนตัดสินใจขายคนแรก
ครับ
เอ้าพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ มาถิ่นอีสานถิ่นวัวงาม ยังไม่จบง่ายๆอยากจะพาพี่น้องเกษตรกรมารู้จักกับวัวที่แพงที่สุดในประเทศไทย รัก8 ล้าน ตำนานวัวตัวนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ มันมาเพราะจุดเริ่มต้นจากผู้ชายคนนี้หลายคนคงรู้จักแค่ว่าเจ้าของเจ้ารักปัจจุบันมี คนสองคนย้ายค่ายที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้เจ้ารักเป็นเจ้ารักในวันนี้ได้จากจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังเลยรู้สึกว่าเขาจะเป็นหุ้นส่วนด้วยนี่อยู่คนนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่เนมจริงๆแล้ว
ครับผม
เบื้องลึกเบื้องลึกเบื้องหนาของเจ้ารักก่อนที่จะประสบความสำเร็จนี่ เชื่อว่าพี่เนมคือส่วนหลักเลยคือไม่ขีดไฟที่จุดให้เลย
ครับ
มันมาเริ่มต้นมันยังไงวะตัวนี้
ก็คือตอนนั้นผมทำฟาร์มอยู่ที่บ้านไผ่ครับตอนนั้นครับแล้วก็ผมทำเจ้าเต้อยู่
อ๋อ
ครับพอดีอยู่ๆก็เสียวิชาญ เทียบศรีเนี่ยหรือว่าทุกวันนี้เป็นนายกวิชาญเทียบศรีแล้วนายกสมาคมนะครับ
นายกสมาคม
อยู่ๆโทรมาหาผมว่า พี่เนมผมวิชาญนะครับผมเฮียสวัสดีครับผมว่าเงี้ยครับพี่เนมถ้าผมจะกลับมาเล่นวัวตอนเนี้ยมันต้องเล่นตัวไหนพี่
อ๋อ
เขาถามผมนะ ผมบอกถ้าชั่วโมงเนี้ย มี2 ตัวผมบอกแกว่า ก็มีเจ้ารักของเสี่ยเมา กับสัญญโส ของนายก
พี่เนมแสดงว่าตอนนั้นวัวอยู่กับเสี่ยเมาพี่เนมรู้แล้วว่าวัวตัวนี้เก่ง
ใช่ครับวัวอยู่เสียเมาส์ครับ
พี่เนมอยากได้ไหมถามจริงตอนนั้นอยากได้ไหม
ก็คือตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้คิดอยากได้อยากอะไรเพราะว่าเราก็ทำเจ้าเต้เรามีพ่อพันธุ์ของเราอยู่แต่ถ้าจะเล่นงัวรุ่นใหม่ปุ๊บมันต้องตัวนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็มีมุมมองอะนะ
เออเออเออ
ครับชี้นำพรรคพวก ครับ
แล้วคุยกัน
แล้วพอครับแล้วพอหลังจากนั้นเสี่ยชาญก็เลยให้ตามดู ว่าเจ้ารักขายเชื้อได้ไหมอะไรเงี้ย ผมก็ตามดูอยู่งานขามทะเลสอ งานขามทะเลสอเสร็จปุ๊บ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตแสดงว่าตอนนั้น คือเจ้ารักมีน้ำเชื้อแล้วใช่ไหม
คือเจ้ารักเนี่ยเริ่มขายน้ำเชื้องานขามทะเลสอ
อ๋อใช่ใช่ตอนนั้น
ครับ ครับ แล้วก็เสร็จจากขามทะเลสอก็ไปงานดอนเจดี
แต่ก็คือดังแต่ก็ยังไม่พุแตกตอนนั้น
ยัง
เออขายน้ำเชื้อเฉยนะ
ครับยัง ครับ แล้วก็ไปเห็นงานดอนเจดีขายน้ำเชื้อได้วันนั้นผมไปกับเสี่ยเจียมผู้ใหญ่มนตรี
อ๋อ
ครับวันนั้น
แมวมองว่าเถอะตอนนั้น
ใช่ครับเริ่มไปดูกันละ
อ่า
ครับก็เห็นขายน้ำเชื้อได้เสร็จปุ๊บก็เลยเสร็จจากงานกลับมาก็เลยมาตกลงซื้อขายกันก็เลยวางแผนการซื้อ ครับตรงเนี้ย
ใครเป็นคนก็ไปถามราคาตาเมาตอนนั้น
ก็คือวันนั้นพอเสร็จงานดอนเจดีก็ตีมานอนบ้านกำนัน อยู่ในป่ากำนันเราเนี่ย
ก็นั่ง
อยู่ท่าหลวงเนี่ย
ก็
กำนันมนตรี
อ๋อผู้ใหญ่มนตรีเนี่ยเนาะ
บุญเปี่ยม กับเสี่ยเจมส์3 คน
แล้วไงที
ครับแล้วก็ เช้าตื่นขึ้นมาตี 5ก็ ลุกเลยตั้งใจจะไปซื้อแล้ว
เนอะ
เจ้ารักไง
คือตั้งใจไปเลยเหรอ
ตั้งใจไปเลยครับ
คือจะซื้อให้เขาหรือพี่เนมจะซื้อเองตอนนั้นในใจเนี่ย
ครับ ก็คือคุยกันว่าเสี่ยวิชาญต้องการนายกวิชาญเนี่ยต้องการซื้อปุ๊บก็เลยคุยกันว่าถ้าซื้อต้องเป็นหุ้นส่วน
อ่า อืม อืม
เดี๋ยวผมจะจัดการวางแผนการซื้อ
อืมอืมอืม
ครับพอไปปุ๊บ ก็ตื่นตี 5ก็ไปถึงด่านขุนทดประมาณสัก 6:30อ่ะแล้วก็โทรหาเสี่ยเมาว่าเมาวันนี้อยู่บ้านไหม
อื
อยู่เมาบอกว่าทำไมพี่พอดีพี่จะเข้าไปเล่นอะไรเงี้ย
ม อืมอืม
พอดีตอนนั้น ผมจัดงานอยู่ขามทะเลสอเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าผมเป็นคนจัดงานทำงานมันจะมีสมุดรายชื่อลูกค้ารายชื่อหมออะไรพวกเนี้ย
เออ อ๋อเออเออเออ
ครับก็จะไปเอามาเก็บไว้ รายชื่อผังเต็นท์นะ
เออเออเออ
ครับนั่นแหละ พอเสร็จปุ๊บก็เลยเมาส์บอกอยู่อยู่เดี๋ยวพี่เข้าไปหาครับ พอเข้าไปปุ๊บพอไปถึงขามกระแสงก็เข้าไปหาพี่โลม
อื
ครับเพราะตอนนั้นพี่โลมเนี่ยเป็นคนคุมทีมของ
ม ถามอยู่ตอนนั้นนะ
กลุ่มขามอยู่
เออเออเออ
ครับ พอไปถึงพี่โลมก็เลยบอกพี่โลมวันนี้ผมจะพาเขามาซื้อเจ้ารักนะ บอกให้เมาขายถ้าเมาไม่ขายผมจะพาเขาไปเอาซันยโส
อ๋อ
ครับเพราะผมวางแผนไว้ว่าที่คุยกับเสี่ยเจมส์กับผู้ใหญ่มนตรีว่าเดี๋ยวเข้าหาพี่โลมเสร็จปุ๊บพอเราออกจากพี่โลมไม่เกิน10 กิโลพี่โลมต้องโทรบ่อยเมาว่าเราจะไปซื้อวัว
อ๋อคือ
ให้เมาต้องขายถ้าจะขายต้องขายวันนี้ถ้าไม่ขายเขาต้องเอาไปเอาซันยโส
อืม
ที่วางแผนไว้
แต่ว่าวางแผนคือเอาแน่ๆ
เอาแน่
พ่อพันธุ์นี้เอาแน่แต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนตอนนั้น
ครับ คือเอาแน่คือตอนนั้นน่ะวาง
เออเออ
limit ไว้ ที่คุยกันว่า1สู้สูงสุด2 ล้าน 2
สู้เจ้ารักใช่ไหม
คือ limit มันจะมี3 step ที่คุยกัน
อ่าอ่าอ่า
step แรก ล้านแปด
อ๋อ
step 2คือ2 ล้าน step 3คือสูงสุดคือ2 ล้าน 2
เหรอ
ครับ
สู้แค่2 ล้าน 2
สูงสุดคือ2 ล้าน
อ่า
2
แล้วไงต่อทีนี้
ครับแล้วก็เลยเข้าไปหาเสี่ยเมา หาเสี่ยเมาสวัสดีครับพี่อะไรเงี้ยตามมารยาทพี่ทานข้าวมาอย่างเงี้ยยังเมา
อืม
พอดี พี่ว่าจะมาคุยเรื่องเจ้ารักนี่แหละ
อ่า
ก็พอดีตอนนั้นก็เมาคุยโทรศัพท์กับหลายๆคนน่ะทั้งอาจารย์วิเชียรผลทับทิมทั้ง ป๋าเลยนะป๋าเวียน
อ๋อป๋าเวียนก็ป๋าเวียนด้วย
ป๋าเวียนก็โทรมาคุยเรื่องเจ้ารักเขาก็จะซื้อเจ้ารักเนี่ย
อ๋อ
พอดีเมาโทรศัพท์ก็ไม่สนใจเรา
<laughs>
พี่เลยบอกว่า เมาไหนเองอยากขายเจ้ารักให้พี่ช่วยขาย
อ่า อ่า
ตอนนี้พี่พาเขามาซื้อแล้วก็เลยอ้างเงี้ยพาเขามาซื้อแล้ว
อืม
มันเลยบอกว่า
อืม
ผมคุยกับทางป๋าเวียนกับทางอาจารย์อยู่ ผมก็เลยบอกว่าคนที่โทรมาคุยอ่ะไม่ใช่คนซื้อหรอกถ้าคนซื้อเขาอยู่นี่
<laughs> เออ
คนซื้อเขาอยู่นี่ เลยคุยแบบนั้นเองมานี่เขาซื้อแน่นอน
อ่า
ก็เลยมานั่งคุยกันก็นัดอาจารย์นัดนายกมิตร
อืม
ครับนายกมิตรคนหนึ่ง ที่นัดไปเจอที่นู่น
อืมอืมอืม
ครับ แล้วก็พอไปถึงปุ๊บไอ้เมาก็เลยมานั่งคุยก็ตอนคุยก็มีเมานั่งผมนั่งนายกมิตรนั่งอยู่3 คน เสี่ยเจียงกับผู้ใหญ่มนก็ดูวัวอยู่อะไรอยู่ ตรงนี้คือเจรจาอยู่3
อืม
คน ครับ ผมก็ให้นายกมิตรตะกิดคุยเลยก็คือเราวาง step ละ เราเลยเป็นคนเกริ่นขึ้นว่าเมาวันนี้
อืม
พี่พาเขามาซื้อละ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นนายกมิตรนะเพราะเมาไม่รู้จักนายกมิตร
อ๋อยังไม่รู้จัก
คืออ้างบอกไม่ให้เอ่ยชื่ออย่างเงี้ยครับ
ตาเมาก็ยังไม่ดังนะตอนนั้นนี่รู้จักใช่ไหม
ยังเมาก็ยังไม่ค่อยรู้จักใคร
เออเออเออ
ครับเลยบอกเมาพี่พามาซื้อแล้วเนี่ยยังจะขายเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ
เมาก็บอกว่าพี่ก็รู้อยู่ผมจะเอา2 ล้านกว่าพี่
อืม
ก็แล้วแต่เองแต่คราวนี้ก็ไม่รู้เขาจะสู้แบบไหนก็เลยถามว่าพี่ถามนายกมิตรว่าพี่สู้เท่าไหร่
อืม
นายกมิตรก็บอกว่าโอ้ก็จะสู้สักล้านกว่าบาทอะไรงี้นะ
อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าเมาเองลงมาหน่อยดิพี่ก็สู้ล้านกว่าบาทเนี่ย ไปมาเมาเลยถามว่าพี่สู้เท่าไหร่เงี้ยนายกมิตรก็บอกว่าล้าน 7ล้าน 8นี่แหละเงี้ยเมาก็เลยบอกว่าขายไม่ได้
อืม อ๋อ
ราคานี้ขายไม่ได้มีคนให้แล้ว นั่นแหละพอหลังจากนั้นก็เลยถามว่าเอาแล้ว
อืม
เอาถ้างั้นเองลงมามันได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืมอืม
เมาก็เลยบอกว่าพวกพี่มีแต่ให้ผมลงพี่ไม่ขึ้นให้เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยเราก็เลยตะกิดนายกมิตรเอาพี่ เท่าไหร่พี่ว่ามา นายกมิตรก็เลยบอกว่า
อืม
ผมขอแบบนี้ได้ไหมนายกมิตรบอก1.9 ล้าน
โอ้ขยับไปถึงล้านเก้าอ่ะอืมอืม
1.9 ล้าน เมาก็ไม่ให้
อ๋อ
เมาจะเอา2.1 ล้าน เมาลงมาเหลือ2.1 ล้าน พอไปมาไปมาปุ๊บเอาพี่ให้เมาใหม่สู้เท่าไหร่ นายกมิตรเลยบอกว่าเอาสุดๆคำเดียวพี่สู้2 ล้านทอน1 บาท
อื
ครับ
ม
เสี่ยเมาเลยบอกว่าโอเคได้พี่แต่มีข้อแม้น
อืม
ผมเลยบอกว่า ข้อแม้นอะไร
<laughs>
เสี่ยเมาบอกว่าขอน้ำเชื้อคืน500 หลอด
โอ้อืมอืม
ผมก็เลยตบโต๊ะเลยโอเคจบ แล้วก็เฮกันเลยเนี่ยจุดการซื้อเจ้ารัก
อืม
นี่แหละ
พี่เนมรู้ไหมว่าเจ้ารักได้มาไม่แพงตอนนั้น
รู้
อ๋อรู้อยู่ใช่ไหม
ครับ
แต่รู้ว่ากระแสเขาเริ่มมาแล้ว
คือเรามองว่ากระแสงัวแดงต้องมางัวตัวนี้ต้องนำงัวแดงมาได้ต้องนำงัวแดงไปได้แล้วเราเลยมองว่า ถ้าเราซื้อ2 ล้านเนี่ยมีโอกาสได้เงินคืนไหม
อื
ก็เลยมาคุยกันก็เลยคุยกันว่ายังไงก็ได้คืน
ม อืมอืม
เพราะว่าแม่งัวมันเยอะ แล้วหมอในมือเรามี
อืม อืม
แล้ว ทุกคนตอนนี้อยู่ปุ๊บก็มีผมวิ่งน้ำเชื้ออยู่คนเดียวตอนนั้นนะ
อืมใช่
ที่เป็นคนเดินตลาดน้ำเชื้ออยู่ เลยบอกว่าตลาดน้ำเชื้อมีผมมีหมอในมือ
อ๋อ
แต่ถ้าซื้อหุ้นกันเนี่ยมันจะได้หมดไม่เยอะ คนละนิดคนละหน่อยอะไรเงี้ยครับนั่นแหละก็เลยซื้อหุ้นกันมา
อ๋อ ก็คือตีไป2 ล้าน
ใช่ตี2 ล้าน
น้ำเชื้อคืน500
เงินเชื่อแค่นั้น100เงินทอน1 บาทเงิน1 บาทยังอยู่ในกระเป๋าผมทุกวันเนี่ย
อ๋อ <laughs> เงินตอนนี้อยู่ในกระเป๋าพี่เนม
เงิน1 บาทเงิน2 ล้านของเจ้ารักอ่ะบาทนึงยังอยู่กับผมในกระเป๋าตังค์ผมเนี่ย
ทีนี้พอได้บัวปั๊บเอาเงินมัดจำเขาไหมตอนนั้น
วันนั้นมัดจำไป จำไม่ได้นะว่า100,000หรือ 200,000หรือเท่าไหร่นี่แหละประมาณนี้แหละ
อ๋อ แล้วเราก็ถึงวันที่ซื้อส่งมอบการเป็นทางการ
ครับ ครับ
อันนี้ตอนนี้ผมจะไม่ถามนะผมจะถามเรื่องหุ้นทีนี้ที่ว่าพี่เนมไปมีเอี่ยวมันยังไงตอนนั้น
ก็ตอนนั้นตี2 ล้าน2 ล้านก็ตีกันออกมาหุ้นละแสน
20หุ้นเลยเหรอ
20 หุ้น
จริงเหรอ
ครับ
โอ้นี่คือหลายคนยังไม่รู้ตรงนี้แต่ว่าวันนี้มันก็ผ่านไปแล้วเราคุยได้ว่าราคาวัวมันก็ดีไป
ครับ ครับครับ ครับครับ
มันมีใครมาพอไล่ได้ไหม
ก็ตอนนั้นก็มีเสี่ยชาญอ่ะ10 หุ้น1 ล้าน
อ๋ออันนี้10หุ้น
ครับแล้วผมก็มีแค่หุ้นเดียวที่เขาแบ่งให้
ก็100,000
100,000
อ่า
ครับก็มีผู้ใหญ่มนตรีที่ไปด้วยกับผู้ใหญ่ มนน่ะหุ้นหนึ่ง
อ๋อ
ครับแล้วก็มีเสี่ยนองหุ้นหนึ่ง ครับ
อ๋ออ๋อเสียนองด้วย
แล้ว ครับ เสี่ยนงชัยหุ้นหนึ่ง
ลุงชัย
ครับก็3 หุ้น4 หุ้นแล้วก็นายกมิตรก็7
สี
หุ้น
อ๋อมันก็จะประมาณ
ครับแต่ของเสี่ยเจมส์ก็อยู่ในหุ้นของเสี่ยวิชาญ
สอง อ๋อพี่เจมส์ก็ไปแบ่งกับพี่พิชาญ
ครับใช่
อ๋อโอ้โหแสดงว่า วันที่ขาย5 ล้านนี่ พี่เนมก็ได้ดิหุ้นในหุ้น
ก็คือตอนนั้นน่ะแต่ว่าตอนหลังมาหุ้นจะเหลือแค่3 หุ้น
อ๋อ
เพราะว่าคือย้ายงัวมาจาก ย้ายงัวพอซื้อเสร็จไปไว้บ้านนายกมิตรใช่ไหม
อืมใช่ใช่ตอนนั้น
ก็ไปอยู่บ้านนายกมิตรประมาณสัก 4-5 เดือนประมาณนี้มั้ง
อยู่ที่กาฬสินธุ์เนาะตอนนั้น
ครับพอเสร็จปุ๊บก็เลยไล่ซื้อหุ้นเล็กหมด
อ๋อหุ้นเล็กๆที่ย่อยไปเลยนะ
ครับใช่
เหลือหุ้นใครทีนี้
ก็เลย ตอนนั้นก็พอซื้อหมดก็ไม่เหลือละแล้วก็ซื้อหุ้นนายกมิตรด้วย
อ๋อเหรอ
โดยที่ผมกับเสี่ยเจียมซื้อหุ้นนายกมิตรกับเสี่ยชาญ3 คนก็ พอเหลือเรา3 คนก็เลยย้ายวัวจาก ปอแดง
อ๋อ
กสินไปอยู่ บริบือวิชาญฟาร์ม
พี่เนมซื้อหุ้นนี่ยังซื้อราคาเดิมไหมตอนนั้น
ก็เพิ่มขึ้น
อ๋อเพิ่มขึ้นตีหุ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
ใช้เราใช้หลักเกณฑ์ยังไงตีหุ้นเพิ่มขึ้น
ก็คือเรามองว่าตอนนั้นเราคนขายน้ำเชื้อเรารู้ว่า
อืมอืม
จะได้เงินคืน
อ๋อ
ก็จากหุ้น100,000ก็ซื้อ 150,000 120,000 คนไหนขายก็ขายมาก็แค่นั้นเองครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็รวบหมดเลยเหลือสามหุ้นตอนนั้น
ครับครับ
เหลือ
ก็เป็น3 คน
พี่เนมพี่เจมส์พี่ชาญ
ครับใช่
แล้วโอเคไหมพอหลังจากนั้นแล้วพอหลังจากแบ่งหุ้นแล้ว
พอหลังจากนั้นมาก็เราก็เดินน้ำเชื้อ3 คนก็โอเคก็ลุยตลาดเลยคราวนี้
เหรอ
ครับ
ประสบความสำเร็จไหมตอนนั้นทีนี้
ล้นเหลือ
ล้นเหลือเลย
ต้องใช้คำว่าล้นเหลือผมขายน้ำเชื้อกลางวันกับกลางคืนเนี่ยกว่าจะได้นอนตี
เออ
1ตี 2บางทีตี 4มี
วิ่งวิ่งไปใช่ไหมหรือว่ายัง
วิ่งน้ำเชื้อ
โอ
เช้า200,000 คืน 200,000วันละ
้
3-4 แสน
3-4 แสนเออเหมือนพี่ชาญบอกวันนั้นเลย
ครับ ครับ
คือกลับบ้านเนี่ยได้3-4 แสนจริงนะ
ครับ
เหรอ
ครับ งานประกวดแต่ละงานก็200,000 200,000 กว่า
อื ม
ครับ
ก็เรื่อยอย่างเงี้ยเรื่อยมา
ครับ
พี่เนม ตอนพี่เนมถือหุ้นอยู่นี่ ได้ประมาณกี่เท่า เนี่ย ตอนนั้นอะกำไร
ผมครั้งสุดท้ายหุ้นผมอยู่ 450,000
โอ้ 400,000โอ้
ครับกับได้หุ้นเสียนองที่ซื้อจากเสียวิชาญแบ่งให้ครึ่งหนึ่งเป็น500,000
อ๋อ
หุ้นผม ครับ ตอนนั้น
ก็
ครับ
ถามก่อนพี่เนมถ้าไม่มีพี่เนมนี่เจ้ารักจะดีดมาถึง2 ล้านได้ไหมถามจริง คิดว่า
ไม่ได้
มีเขาให้เยอะสุดเท่าไหร่ตอนนั้น
คือตอนนั้นน่ะก็มีคนให้อยู่แต่ที่คุยเมาส์ก็เราไม่รู้ให้จริงหรือให้ปลอม
เออเออเออ เพราะว่าเงินล้านมันหายากนะตอนนั้นน่ะ
ครับ ครับแต่ตอนนั้นที่เจ้ารักเกิดขึ้นได้เพราะว่าต้องยอมรับเครดิตของนายกมิตร
อื
เพราะนายกมิตรแกเคยทำสร้างบ้านฉลามขาว
ม ใช่ใช่
และเป็นเซียนเก่าคนเลยน่าศรัทธาว่าคนรุ่นเก่าที่เคยเล่นมาเนี่ยกลับมาเล่นแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
ความน่าเชื่อถือและความศรัทธาเลยเกิด
เออเออ
แล้วคราวนี้หมอและชาวบ้านก็เลยเริ่มใส่เจ้ารักมาเลย
อ๋อ
ตรงนี้จุดมันอยู่แค่ตรงนั้นที่เราอ่านดู
ก็คือถ้าพี่เนมไม่ดันเพื่อนไม่ดันเพื่อนให้ต้องซื้อตัวเนี้ย
ครับ
มันก็คงเป็นเจ้ารักที่อยู่กับตาเมาส์ก็ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มันก็คงไม่อาจจะดีดตัวไปถึงขนาดนี้
ครับ
แล้ววันที่ขายพี่เนมวันที่ขาย5 ล้านใช่ไหมที่ขายออกไปจะยังไงวะตอนนั้น
ใช่ใช่ ครับ ครับ คือวันนั้นน่ะ เสีย วิชาญนายกวิชาญถามผมพี่เนมถ้าเขาให้5 ล้านขายไหม
อืม
ผมบอกว่านายกถ้าให้5 ล้านเราต้องขายเพราะเราได้เต็มที่แล้ว
อืมคืออิ่มตัว
เพราะ หนึ่งไม่ใช่อิ่มตัวคือเรามองว่าวัวเนี่ยถึงเวลาไปมันต้องไป
อ๋อเหมือนที่เคยบอกมาใช่ไหม
เหมือนกับดวงคนเนี่ยเวลาขึ้นสูงสุดมันก็มีต่ำลงเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยมองว่าตอนเนี้ยทุนคืนทุกบาททุกตังเราได้แล้วล่ะแต่ว่า เราไม่รู้ว่าวัวจะอยู่หรือวัวจะไปเกิดว่ามันตายวันตายพรุ่งเราไม่รู้ไงเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์วัวตายมา
อืมอืม อืม อ๋อ
ตรงนี้ก็เลยเอาเงินก้อนก่อน
อ่าอายุเท่าไหร่ตอนนั้นตอนพี่เนมตกลงขายกันตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นก็น่าจะ5 ปีอะ ประมาณเนี้ย
อ๋อก็พอดีนะกำลัง
ครับอืม
คือมันขึ้นสูงสุดแล้วนะ5ปีเนี่ย
ครับใช่
ใครเป็นคนตัดสินใจขายคนแรก
ครับ ก็เสียวิชาญปรึกษาแล้วผมก็เป็นคน สั่งขายเลย
เห็นบอกว่าเสียเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ใช่
<laughs> รู้เหมือนกันเหรอ
ครับ
อ๋อรู้ทุกคนรู้ก็โอเคคุ้ม
ก็วันที่คุยเรื่องขายก็นั่งอยู่3คนก็มีเสี่ยลุงชัยคนหนึ่งผมแล้วก็เสี่ยวิชาญ3คน
อ๋อ ใครมาถามวันนั้น
ที่ขาย นะ
ใครมาถามวันนั้น
ไอ้สสเรื่องเดช
เฮ้ยทำไมจะถามเองเลยเหรอ
เสี่ยชาญถามเสี่ยชาญคือเขาคุยกับเสี่ยชาญ
อ๋อ
ครับนายกวิชาญเลยบอกพี่เนียมถ้าเขาให้5 ล้านเราขายไหม
อืมอืมอืม
ผมบอกถ้าได้5 ล้านขายเลย
อืม
พอเราเริ่มมองว่าตลาดเริ่มอิ่มตัวเหมือนกันแล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยมันเริ่มแย่ขึ้นมาละ
อ่าอ่า
คือ
ตอนนั้นก็เริ่มมีลูกหลายๆตัวเนาะที่มาแย่ๆแบ่งน้ำเชื้อไป
ครับ ครับใช่ ครับ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไหมวันนั้น
ก็ถือว่าโอเคเลยสุดๆนะ
สุดๆที่คือตัวนี้
ครับได้เยอะ
ตั้งแต่ที่สร้างมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มไอ้คิงคองมาเนี่ยมีตัวนี้ใช่ไหมที่ได้เยอะ
ก็มีตัวที่ ผม ได้บ้านฟรีหลังหนึ่ง
ฮะจะรักนี่เหรอ
ก็แบ่งเป็นเสร็จล้านหนึ่งแบ่งผมมาล้านหนึ่งครั้งสุดท้าย
อ๋อเหรอ คือเอาเงินเข้าเป๋าเลยไม่คือหักอย่างอื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็แบ่งกันแล้วผมได้ล้านหนึ่งตามหุ้นส่วนบาทต่อบาท
โอ้
พอขายกันบาทต่อบาท
แล้วทีนี้พอไปรู้ข่าวว่าเขาขายไป8 ล้านนี่เสียดายไหมเนี่ย
ไม่
อ๋อคือเรารู้ใช่ไหมมันจะต้องอิ่มก็จุกเข้ามาอะไรเงี้ย
คือพูดง่ายคือถ้าเราเล่นงัวนี่อย่าไปเสียดายที่ว่าเขาจะไปได้เท่าไหร่เราต้องมองความพอใจของเรา
อ๋อ อ
เพราะตอนืที่เราได้เราถือว่าเราได้เยอะแล้ว
ม
แล้วเขาไปปุ๊บเขาไปได้เยอะเราต้องดีใจเขาด้วย
อืม
ตรงเนี้ย
ใช่ใช่มันถึงจะไปได้ถึงจะสนุกในวงการ
ใช่ ครับ
ก็ท่านสสชูวิทย์ก็เป็นมือสุดท้ายเนาะล่าสุดตอนนั้น
ใช่ใช่ครับ
ก็ยังคุยกับสสอยู่ไหมน้ำเชื้อเรื่องอะไรทุกวันนี้ยังติดต่อยังขายช่วย
ก็ยังพอคุยกับแกอยู่
ยังขายน้ำเชื้อช่วยกันอยู่นะ
ครับ
ก็
ก็ยังพอเอาน้ำเชื้อแกมาทำอะไรอยู่มาให้พวกหมออะไรที่เขาถามอยู่ ครับ
แล้วยังอยู่กับเรามันยังพอมีไหมน้ำเชื้อพี่เนม
น้ำเชื้อกับผมรุ่น3คนนะตอนนั้นผมมีชุด3ทหารเขาเรียกว่าชุด3ทหารเสือ
สามดานเสือยังอยู่เนาะ
ครับ กับตอนนี้อยู่กับเสือชาญ ครับก็ยังพอแบ่งกันได้อยู่ชุดนี้
อ๋อ ไม่ถึง500หรอกมั้งถึงไหมถึง500รถไหม
ผมไม่ทราบเหมือนกันตอนนี้
อ๋อ
ครับ
แต่มันก็เริ่มตามวันเวลาเนาะความนิยมก็เริ่มลดลงเรื่อยๆแต่ก็พอมีขายได้ใช่ไหม
ครับ
เขาก็พอใส่กันอยู่นะทุกวันนี้
ครับ
อ่ะท็อป ก็ยังพอได้ใส่กันนะ
ครับ
โอ้โห วันนี้เสนม
ครับ
จริงๆแล้วหลายคนไม่รู้นะเหมือนผมไม่รู้จริงๆแล้วหุ้นมันสุกซอยก่
ครับ
อนที่จะรวบมา
ครับ
อันนี้ก็เป็น ข้อเขาเรียกว่า ข้อที่มันจะให้คนเลี้ยงวัวไปคิดพ่อพันธุ์
ครับ
ที่พยายามแบ่งซอยหุ้นหลายๆหุ้นเนี่ย
ครับ
คือมันอาจจะประสบผลสำเร็จอยู่แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุด
ครับ
คือรวบให้น้อยที่สุดหรือเปล่า
คือพูดง่ายถ้ามีหุ้นเยอะมันก็อัตราการเสี่ยงในการขาดทุนมันก็น้อย ครับแต่ถ้าว่ามองว่าอยากได้เยอะก็ต้องกล้าเพิ่มกล้าซื้อหุ้นเขา
อ๋อคือมันต้องอ่านเกมด้วย
ใช่ต้องอ่านเกมด้วยว่าจะทำได้หรือไม่ได้
คือ นาทีนั้นต้องอ่านเกมด้วย
ครับ ครับ
2 ล้านก็ยังจะไม่รู้เลยจะได้ไหมวันนั้นที่ซื้อ
ครับ ครับ
หุ้นเขา100,000ก็ไม่รู้จะได้คืนไหม
ครับ
แต่อยู่ที่การมอง
ใช่
ประสบการณ์
ใช่
เล่นพ่อพันธุ์
ครับ
ก็ฝาก คิดนะครับเอาประสบการณ์
ครับ
ยืนยาวมาถึง20 ปีเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ครับ
จนมาถึงพ่อพันธุ์ตัวนี้
ครับ
สังทองที่เริ่มเปิดตัวเนี่ย
ครับ ครับ
ก็โอเคไหมตัวนี้คิดว่ามันน่าจะ work ไหม
ก็คือตัวสังทองอ่ะที่ผมคัดมาก็ถือว่าเป็นงัวที่ว่า ดีที่สุดในการเล่นของผม
เดี๋ยวติดตามประสบการณ์จากเจ้าคองเจ้าเต้หลายๆตัวเจ้ากอริลล่าเอ้ย
ครับครับ
รวมไปถึงเจ้ารัก8 ล้าน ซอยหุ้นซอยผสมสำเร็จเนี่ย
ครับ
กับตัวล่าสุดสังทองติดตามกัน
ครับ
นะครับเอ้าวันนี้ยังไงขอบคุณพี่เนมขอบคุณมากๆเลยวันนี้
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ